รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการสุขใจวัยเก๋า รายการเพื่อสุขภาพและเสริมสร้างแรงบันดาลใจในการเตรียมพร้อมเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยค่ะ มาพบกับแพนได้ทุกวันอังคารเวลาบ่ายโมงครึ่งทาง TV5 HD ค่ะ ดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 นะคะ และยังสามารถรับชมได้ผ่านช่องทาง Online ที่ TV5 HD ONLINE ทั้ง Facebook และ YouTube ค่ะ คุณผู้ชมคะ อวัยวะต่างๆ จะเกิดการเสื่อมเมื่ออายุมากขึ้น รวมถึงดวงตาค่ะ ดังนั้นเราจึงควรรักษาสุขภาพดวงตานะคะ ด้วยการตรวจตาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันและรักษาสุขภาพดวงตาค่ะ รวมถึงชะลอความเสื่อม และป้องกันการสูญเสียดวงตาอย่างถาวรอีกด้วย ในวันนี้แพนก็มีเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพดวงตามาฝากคุณผู้ชม ไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้แพนกำลังอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงปรารถนา หิรัญภัทรวงศ์ภาควิชาจักษุวิทยา คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียกว่าคุณหมอโบนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะ
ค่ะ
โรคเกี่ยวกับดวงตาที่เกิดต้อต่างๆ นี่โรคอะไรที่เป็นมากที่สุดคะ
จริงๆแล้วอ่ะในผู้สูงอายุเนี่ยค่ะ เราจะพบต้อหลายชนิดเลย ต้อเนื้อ ต้อลม ต้อกระจก ต้อหิน แต่ที่เราพบบ่อยที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตัวต้อกระจกค่ะคุณแผน
แล้วโรคต้อกระจกคืออะไรคะ
ค่ะ ต้อกระจกเนี่ยมันเกิดจากเมื่อเราอายุเยอะขึ้น เลนตาของเราเนี่ยที่เกิดมามันใสๆนะคะ มันก็จะเริ่มเสื่อมสภาพไปตามวัยเราเกิดมีความขุ่นมีความมัวขึ้นมา แล้วก็ทำให้คนไข้เนี่ยมาหาเราด้วยอาการตาพร่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอายุ 50-60 ขึ้นไปเนี่ยค่ะ ตัวเลนก็จะเริ่มเสียสภาพได้ แปลว่าผู้สูงอายุทุกคนเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเกิดต้อกระจกค่ะ มันจึงพบได้บ่อยๆค่ะ
ค่ะ แล้วสาเหตุของโรคต้อกระจกมาจากอะไรบ้างคะ
จริงๆแล้วปัจจัยสำคัญเลยก็คืออย่างที่เราคุยกันว่ามันคืออายุ เมื่อไหร่ที่เรา 50-60 เนี่ยเราก็เจอทุกคนจะต้องคอยทยอยเจอกันเป็นต้อกระจกกันมา แต่ว่าคนไข้ที่อายุน้อยลงหรือบางคนเจอเร็วขึ้นเนี่ยก็จะมีปัจจัยเสริม เช่น มีอุบัติเหตุที่ตา การกระทบกระแทกที่ตาเนี่ยก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดต้อกระจกได้เร็วขึ้น
ค่ะ
บางท่านมีการใช้ยาบางอย่าง เช่นสเตียรอยด์อย่างเงี้ยค่ะ ทั้งรูปแบบหยอดรูปแบบกินต่างๆเนี่ยก็จะกระตุ้นตัวต้อกระจกได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
หรือว่าเรามีโรคทางตามาก่อน เช่นม่านตาอักเสบก็จะทำให้กระตุ้นต้อกระจก หรือคนไข้ที่เป็นเบาหวานคุมน้ำตาลไม่ดีน้ำตาลเยอะๆ น้ำตาลพวกนี้จะทำให้เลนตาเราบวมได้ง่าย ก็จะเจอต้อกระจกได้เร็วเช่นกัน เพราะฉะนั้นปัจจัยมันเยอะมากหลายปัจจัยเลยค่ะคุณแผน
คุณหมอคะแล้วสาเหตุที่เกิดโรคต้อกระจกมาจากอะไรบ้างคะ
ก็ตัวต้อกระจกของเราอะค่ะก็คือเลนตาเราเองเนี่ยค่ะที่ตอนเกิดมาเนี่ยมันใส ทีนี้พอเราอายุเยอะขึ้นมันจะเกิดการเสื่อมสภาพของตัวเลนส์ซึ่งเป็นโปรตีนเนี่ยทำให้มันขุ่นขึ้นเมื่อมันขุ่นเราก็จะมองไม่เห็นตาฝ้าฟางตามัวลงสาเหตุเนี่ยหลักๆเลยก็คืออายุค่ะคุณแผนทำให้มันมีการเสื่อมของตัวโปรตีนในเลนส์แล้วขุ่นไปค่ะ
ค่ะ แล้วอายุที่ไม่มากเท่าแบบ40-50นี่มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้ด้วยไหมคะ
จริงๆอายุพอสักเริ่ม 50-60 ปีอะค่ะทุกคนจะมีการเสื่อมสภาพของเลนส์เป็นต้อกระจกอยู่แล้วแต่ว่าปัจจัยกระตุ้นที่จะทำให้เจอได้เร็วขึ้นหรือขุ่นมากขึ้นก็คือ1มีอุบัติเหตุที่ตาพวกนี้จะกระทบกระเทือนที่เลนส์แล้วก็ทำให้เป็นต้อกระจกได้เร็วคนไข้ที่ใช้ยาบางอย่างเช่นการใช้สเตียรอยด์อย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบหยอดหรือรับประทานก็จะทำให้กระตุ้นต้อกระจกได้นะคะคนไข้ที่มีโรคทางตาเช่นเป็นม่านตาอักเสบอันนี้ก็จะเจอต้อกระจกได้เร็วขึ้นหรือว่าคนไข้ที่มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานโดยเฉพาะที่คุมน้ำตาลไม่ดีตัวน้ำตาลเองเนี่ยค่ะจะทำให้เลนเราบวมแล้วก็เกิดต้อกระจกได้เร็วขึ้นเช่นเดียวกันค่ะคุณแผน
ที่บอกว่าก็คือควบคุมน้ำตาลแสดงว่าถ้าทานหวานมากก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าเราไม่ได้เป็นเบาหวานเราทานหวานมากร่างกายสามารถเผาผลาญตัวน้ำตาลแล้วก็ทำให้ระดับน้ำตาลมันปกติได้อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นทุกคนแต่ว่าถ้าเราเป็นเบาหวานและทานหวานมากๆเนี่ยต้อกระจกมาเร็วแน่นอนค่ะคุณแผน
อืมโอเคค่ะขอเน้นย้ำในส่วนของกลุ่มเสี่ยงค่ะก็คือต้องมีอายุ40ปีถึง50ปีขึ้นไปถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะส่วนใหญ่พออายุสัก50ปีขึ้นไปอะค่ะทุกคนจะเริ่มทยอยกันเป็นต้อกระจกแล้วแปลว่าผู้สูงอายุทุกท่านมีความเสี่ยงค่ะเราก็จะต้อง คอยเข้ามาตรวจเช็คต้อว่าเราเป็นต้อหรือยังเป็นระดับไหนเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นต้อกระจก มากขึ้นเราก็จำเป็นที่จะต้องได้รับการรักษาต้องได้รับการลอกต้อกระจกค่ะคุณแผน
แล้วเพศที่เสี่ยงมากที่สุดมีเป็นเพศไหนคะ
เพศชายเพศหญิงเสี่ยงเท่ากันค่ะจริงๆแล้วมันขึ้นกับปัจจัยที่เกี่ยวกับโรคประจำตัวหรือโรคทางตาหรือการใช้ยาต่างๆของคนไข้ดังที่กล่าวไปแล้วมากกว่าค่ะ
ค่ะแล้ววิธีการป้องกันไม่ให้เป็นโรคต้อกระจกนี่มีวิธีไหนบ้างคะ
จริงๆแล้วถ้าเราอายุไม่มากขึ้น <laughs> เราป้องกันได้อันนี้ก็จะไม่เป็นนะคะแต่ว่าอันนี้คงทำไม่ได้หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าอันนึงที่จะช่วยก็คือการหลีกเลี่ยงแสง UV แสง UV ก็คือแสงแดดพวกนี้ค่ะการใส่แว่นกันแดดการเลี่ยงแสงจ้าแสงแดดรับแสงแดดโดยตรงมีการป้องกันต่างๆจะช่วยชะลอต้อได้เราใช้คำว่าชะลอแต่ว่า มันอาจจะไม่ได้ป้องกันโดยตรงการไป ทานรับประทานอาหารเสริมต่างๆปัจจุบันยังเชื่อว่าไม่มีตัวไหนที่จะป้องกันต้อกระจกได้ค่ะ
แสดงว่าการใส่แว่นตาก็คือสามารถป้องกันได้ในระดับหนึ่งนี่ป้องกันได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ใช่ค่ะ คืออาจจะไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์โดยตรงอะค่ะคุณแพนแต่ว่าเราเชื่อว่า UV เป็นปัจจัยเสริมคือเหมือนเวลา UV โดนผิวหน้าเราก็จะทำให้ผิวหน้าเราสภาพแย่ลงหลักการเดียวกันคือตัวเลนส์ตาเราเนี่ยที่มันใสอะค่ะมันเป็นโปรตีนเพราะฉะนั้นพอมันโดนแสง UV มากๆมันก็อาจจะเกิดการขุ่นการเสื่อมได้เร็วขึ้นแต่ปัจจัยอะมันหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัวหรือการเกิดอุบัติเหตุการใช้ยาที่เรากล่าวถึงข้างต้นเพราะฉะนั้นการเลี่ยงแสง UV ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งปัจจัยเท่านั้นแต่ปัจจัยหลักสำคัญก็ยังคงเป็นอายุอยู่ดีแปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอายุเกิน50เราคือกลุ่มเสี่ยงหลักอยู่ดีค่ะ
แล้วอาการของโรคต้อกระจกนี่จะมีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะ ต้อกระจกก็คือเลนตาพอมันขุ่นปุ๊บเราก็จะเห็นภาพต่างๆมัวเลยทีนี้ก็ขึ้นกับว่าเลนมันขุ่นระดับไหนขุ่นตำแหน่งไหนบางทีมันขุ่นตามขอบๆเราก็จะเห็นการมัวเป็นแบบเป็นจังหวะไม่ได้มัวตลอดเวลาแต่ว่าพอเราถึงจุดหนึ่งที่ต้อมันเริ่มเยอะขึ้นมันก็จะเกิดการฝ้ามัวตลอดเวลาคนไข้อาจจะพยายามไปตัดแว่นไปปรับแว่นอันนี้อาจจะไม่ได้ช่วยและถ้าเราเป็นต้อกระจกนะคะ ทางที่ดีที่สุดที่จะรู้ว่าเราเป็นหรือไม่เป็นคือการมาตรวจกับจักษุแพทย์ซึ่งจักษุแพทย์เนี่ยจะมีเครื่องมือก็คือเป็นกล้องที่เราจะส่องเข้าไปตรวจตาของคนไข้ได้พอส่องเข้าไปเราก็จะเห็นเลยว่าอ๋ออันนี้มีต้อกระจกแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าถ้าตาเราขุ่นมัวมองไม่ชัดก็คือให้แนะนำมาหาคุณหมอเลย
ใช่ค่ะ ใช่ก็คืออาการที่ขุ่นมัวแก้ไขไม่ได้ด้วยแว่นหรือว่า ไม่สามารถหยอดยาหรืออะไรแล้วมันดีขึ้นบางคนมัวจากตาแห้งเฉยๆหยอดน้ำตาเทียมอาจจะดีขึ้นแต่ว่าถ้าเราเป็นต้อกระจกต่อให้เราหยอดยาต่อให้เราใส่แว่นยังไงมันก็จะไม่ดีขึ้นค่ะเพราะเหมือนมันมีฝ้าเป็นจากเลนส์ที่มันขุ่นมันมาบังไว้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววิธีการรักษาโรคต้อกระจกมีวิธีไหนบ้างคะ
สิ่งที่ไม่น่ากังวลที่สุดก็คือการรักษาเนี่ยแหละค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างง่ายจริงๆเราสามารถมาลอกต้อกระจกได้จริงๆการลอกต้อกระจกเป็นการผ่าตัดชนิดนึงแต่ว่าจะเป็นแบบแผลเล็กแผลจริงๆอะประมาณ2มิลอยู่บนขอบตาดำเราเองค่ะคนไข้บางทีผ่าไปแล้วยังกลับมาถามหมอเลยว่ามันมีแผลหรือเปล่าเพราะว่าคนไข้จะไม่เจ็บเลยแล้วขั้นตอนในการผ่าตัดเนี่ยเราจะให้ยาชากับคนไข้ทั้งแบบหยอดแบบฉีดอะไรคนไข้จะไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดระหว่างการทำใช้เวลาทำส่วนใหญ่ประมาณ30นาทีค่ะเราจะลอกต้อโดยการใช้คลื่นอัลตราซาวด์เนี่ยค่ะสลายตัวต้อกระจกแล้วก็ใส่เลนเทียมให้เลนเทียมเองเนี่ยก็สามารถแก้ไขค่าสายตาให้คนไข้ได้ด้วยอันนี้คือในกรณีต้อกระจกทั่วไปค่ะแต่ว่าถ้าเราทิ้งไว้จนต้อกระจกสุกการผ่าตัดอาจจะต้องไปทำเป็นแผลใหญ่เพราะฉะนั้นการผ่าตัดหลักๆก็จะเป็นแบบแผลเล็กกับแผลใหญ่ถ้าเรามาดูแต่เนิ่นๆแล้วก็คุณหมอตรวจพบต้อกระจกแก้ไขได้เร็วเราก็จะสามารถทำแบบแผลเล็กได้แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นต้อกระจกชนิดที่สุกบางท่านอาจจะถูกไปผ่าตัดเป็นแบบแผลใหญ่อย่างนี้ก็มีค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วนอกจากการผ่าตัดมีวิธีอื่นด้วยไหมคะ
ปัจจุบันนี้การใช้ยาหรือการใช้เลเซอร์เนี่ยค่ะยังไม่สามารถรักษาต้อกระจกได้โดยตรง ค่ะหลักๆก็คือเป็นแค่การผ่าตัดแต่อย่างที่บอกคุณแพนการผ่าตัดก็คือเจ็บน้อยมากใช่ทำเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลยไม่ต้องนอนโรงพยาบาลด้วยซ้ำใช่ค่ะแล้ววันรุ่งขึ้นเราก็จะให้มาเปิดตา
อืม อืมแล้วคนไข้ที่ อ๋อแล้วคนไข้ที่เขามีความกลัวมากๆนี่มีวิธีแนะนำยังไงบ้างอะคะถ้าเขาแบบกลัวที่จะผ่าตัดอะค่ะ
ค่ะ จริงๆ ขั้นตอนผ่าตัดเนี่ยค่อนข้างแบบสบายๆไม่ค่อยน่ากลัวแต่ว่าจะมีบางท่านที่อาจจะกลัวการคลุมผ้าเพราะเวลาเราผ่าตัดจะคล้ายๆตอนเราทำฟันถ้าคุณแพนเคยทำฟันก็จะมีผ้าคลุมติดหน้าเราบางท่านก็อาจจะกังวลหน่อยถ้าเกิดกังวลมากก็จะไปดมยาสลบ
ค่ะ อ๋อ
แต่จริงๆแล้วอ่ะเราแค่ใช้ยาชานิดหน่อยอย่างบางท่านแค่หยอดยาชาก็สามารถผ่าตัดลอกต้อได้แล้ว จะคล้ายๆทำเลสิกแบบนี้เลยค่ะหมายถึงว่าในความรู้สึกของคนไข้นะคะ
ค่ะ
ใช่
คุณหมอคะชนิดของเลนส์เทียมมีกี่ชนิดแล้วก็แตกต่างกันยังไงบ้างคะ
หลักๆจะเป็นเลนส์พับแล้วก็เลนส์ไม่พับเลนส์ไม่พับก็ใช้สำหรับแผลใหญ่ส่วนเวลาเราทำแผลเล็กส่วนใหญ่เราก็จะใส่เลนส์พับก็คือมันจะพับแล้วไปกางอยู่ข้างในตาเพราะฉะนั้นแผลเราถึงได้เล็กนิดเดียวประมาณ2มิลแค่นั้นเองเนาะแผล 2-3 มิลแต่ว่าตัวเลนส์เนี่ยจะเหมือนเลนส์แว่นเลยคือเราจะแก้ค่าสายตาสำหรับคนไข้แต่ละคนแปลว่าแต่ละคนเนี่ยค่าสายตาเรา2คนอย่างเงี้ยก็ไม่เท่ากันเลนส์ที่สั่งเนี่ยก็จะเป็นเฉพาะเจาะจงของเราแต่ละคนคนไหนอยากแก้สายตาสั้นยาวเอียงแบบนี้ค่ะปัจจุบันมีเลนส์ที่สามารถแก้ได้หมดคือเราแก้ทุกสายตาเลยก็ได้แต่อันเนี้ยอาจจะต้องขึ้นกับสิทธิ์เบิกจ่ายของแต่ละท่านด้วยเนาะว่าของแต่ละคนเนี่ยครอบคลุมเลนส์อะไรบ้างหรือแม้แต่การใช้ประกันพวกนี้ก็จะมีข้อกำหนดในการเลือกเลนส์แต่ว่ายังไงแล้วแต่ต้องมาพบจักษุแพทย์ก่อนแล้วเราก็จะวัดค่าสายตาค่าดวงตาค่าเลนส์ของแต่ละคนเพื่อที่จะได้ จองหมายถึงว่าเลือกเลนส์เนี่ยให้เหมาะสมกับคนไข้แต่ละท่านต่อไปค่ะ
ค่ะแล้วถ้าผ่าตัดตาเสร็จแล้วข้อแนะนำในการกลับไปใช้ชีวิตปกติในบ้านนี่มีข้อแนะนำอะไรบ้างคะ
หลังผ่าตัดเนี่ยค่ะแผลที่เราบอกว่าเล็กนิดเดียวเนี่ยมันปิดเร็วมากเลยวันรุ่งขึ้นเราเปิดตาใช้งานได้เลยแต่ว่าความแข็งแรงของแผลเนี่ยยังไงเราก็ต้องใช้เวลาของร่างกายเราที่จะสมานเพราะฉะนั้นในช่วง 2-4 อาทิตย์แรกเนี่ยค่ะเราก็จะแนะนำคนไข้ว่าให้ระมัดระวังแผลบริเวณตาดำนะห้ามโดนน้ำห้ามสกปรกเข้าไปตรงบริเวณตาดำไม่งั้นก็จะเข้าไปทางแผลได้แล้วเดี๋ยวแผลเราจะติดเชื้ออันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ก่อนผ่าตัดเราจะต้อง พร้อมที่จะดูแลแผลหลังผ่าตัดคุณหมอจะให้ยาไปหยอดประมาณเดือนหนึ่งคนไข้ก็จะต้องเคร่งครัดในการหยอดยาฆ่าเชื้อเหล่านี้ให้ครบห้ามไปกระทบกระแทกบริเวณแผลตอนกลางคืนเวลานอนเราจะแนะนำให้คนไข้ใส่ที่ครอบตาเราจะให้ที่ครอบไปด้วย
ค่ะ
เพื่อป้องกันการกระทบกระแทกอย่างละเมอไปขยี้ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันสามารถเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นอันนี้คุณหมออาจจะให้ระวังเรื่องการกระทบกระแทกการรักษาความสะอาดป้องกันการติดเชื้อแล้วก็การงดการเบ่งไอจามแรงที่จะทำให้แผลเราแยกได้
ค่ะ
หลักๆก็จะประมาณนี้เองค่ะ
อืมค่ะอยากให้คุณหมอแนะนำอะค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องโรคต้อกระจกอะค่ะอยากให้คุณหมอแนะนำว่ามีวิธีการรับมืออย่างไรหรือว่าให้มารักษากับที่โรงพยาบาลค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วอะค่ะโรคต้อกระจกเนี่ยพบในผู้สูงอายุที่อายุเกิน50รายเนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากแน่ๆเพราะว่ามันเป็นโรคตามวัยอยู่แล้วแล้วก็การที่เรารู้เร็วรักษาเร็วสามารถผ่าตัดเป็นแผลเล็กได้แผลก็จะฟื้นตัวไว ดังนั้นจะแนะนำว่าถ้าเราอายุเกิน50แล้ว อันเนี้ยต้องคอยมาเช็คสุขภาพตาปีละ1ครั้งทุกปี ถ้าถึงเกณฑ์ที่จะต้องลอกคุณหมอก็จะได้แนะนำเราขั้นตอนต่อไปในการที่จะลอกต้อกระจกสำหรับทางโรงพยาบาลวชิระพยาบาลค่ะ จะมีแผนกจักษุที่บริเวณชั้น 5 ตึกทีปังกรนะคะ จะเปิดในเวลาราชการจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ แล้วก็จะมีคลินิกนอกเวลาราชการเป็นตอนเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เช้าวันเสาร์ 8 โมงถึงเที่ยงค่ะ
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกับคุณหมอโบกันต่อ ถึงโรคต้ออีกชนิดหนึ่งที่เป็นภัยเงียบอาจทำให้เราตาบอดได้ค่ะ พักสักครู่ค่ะ ในช่วงนี้เรากลับมาพูดคุยกับคุณหมอกันต่อถึงโรคต้ออีกชนิดหนึ่งที่เป็นภัยร้ายแรงและอาจทำให้เราตาบอดได้ นั่นก็คือโรคต้อหินจริงไหมคะคุณหมอ
จริงค่ะต้อหินนี้น่ากลัวมากจริงๆค่ะคุณแพนเพราะว่าบางทีเราก็จะเจอคนไข้ที่มาหาเราช้าไป อย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องต้อกระจกเวลาต้อกระจกมันสุกแล้วเราก็ยังผ่าตัดได้
ค่ะ
ฟื้นฟูการมองเห็นของคนไข้ได้แต่ต้อหินถ้าเรามาในระยะท้ายๆแล้วอะค่ะการมองเห็นของต้อหินเนี่ยจะมีลักษณะอันนึงคือไม่ค่อยมีอาการแต่ว่าพึบพับมาอีกทีหนึ่งตาบอดไปเลยแล้วก็ผ่าตัดกลับเอากลับคืนมาไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อคนไข้มาเจอแพทย์เป็นเท่าไหร่เราจะทำการรักษาเพื่อไม่ให้การมองเห็นแย่ลงใช่เราถึงได้เรียกว่ามันเป็นภัยเงียบที่คุกคามการมองเห็นของคนไข้แล้วเราก็เจอค่อนข้างเยอะในประเทศไทยคนไทยเป็นเยอะเหมือนกันค่ะคุณแพนค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วสาเหตุที่เกิดต้อหินนี่เกิดจากอะไรบ้างคะ
ค่ะก็วัยเก่าของเราเนี่ยแหละค่ะคุณแพน <laughs> จริงๆคืออายุคือปัจจัยหลักเลยที่ทำให้เกิดต้อต่างๆต้อกระจกต้อหินเพราะฉะนั้น พอเราอายุเยอะขึ้นมันถึงจะต้องอาศัยการตรวจเป็นระยะส่วนปัจจัยเสริมอื่นๆเช่นการมีประวัติกรรมพันธุ์ในครอบครัวเป็นต้อหินอันนี้จะพบความเสี่ยงในการเกิดต้อหินมากกว่าคนทั่วๆไปหลายๆเท่าเลย
ค่ะ
การใช้ยาต่างๆยาตัวร้ายอย่างเช่นสเตียรอยด์เมื่อกี้ที่เราพูดถึงทำให้เกิดทั้งต้อกระจกแล้วก็เกิดทั้งต้อหินด้วย
คุณหมอคะแล้วโรคต้อหินนี่คืออะไรคะ
ต้อหินเนี่ยคือการเสื่อมสภาพของตัวเส้นประสาทตาเราคือเวลาเรามองสิ่งต่างๆเนี่ยเราต้องใช้ประสาทตาในการมองเห็นทีนี้พอเราอายุเยอะขึ้นประสาทตามันเกิดการเสื่อมสภาพไปปัจจัยหนึ่งเนี่ยค่ะที่ทำให้ประสาทตาเราเสื่อมสภาพได้เร็วคือความดันตาที่สูงขึ้นพอความดันตามันสูงตามันจะตึงๆเขาเลยเรียกว่าต้อหินแต่ว่าเราไม่ได้มีหินอยู่ในตานะคะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นจากการที่ความดันตามันเยอะใช่มันก็เลยทำให้ ตัวเส้นประสาทตาเราเนี่ยโดนทำลายจากตัวความดันที่ไปกดตัวเส้นประสาทตาทำให้ตัวประสาทตาเสื่อมและการมองเห็นเราก็จะเสียหายแบบถาวรไป
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วอาการของต้อหินนะคะเป็นอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะ ความน่ากลัวก็คือเนี่ยแหละค่ะมันไม่มีอาการเลยแต่การมองเห็นเราอ่ะจะค่อยๆแคบลงเราจะเรียกว่าลานสายตาของคนไข้จะแคบลงเวลาเหมือนถ้าเราเป็นต้อหินเนี่ยเหมือนคุณแพมต้อหินเนี่ยมองตรงกลางเนี่ยจะยังเห็นปกติแต่เราจะเห็นแคบลงมาเรื่อยๆถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยเราจะไม่รู้ตัวเลยว่าการเรามองเห็นเราเริ่มแย่ลงแล้วบางคนตาเสียไปแล้วข้างนึงอ่ะเขาก็ใช้ตาอีกข้างนึงชดเชยโดยที่ไม่เคยรู้ตัวไม่รู้ตัวเลยมาเป็นปีๆใช่หรือบางคนอาจจะมีอาการบ้างถ้าเป็นเยอะๆเช่นไปเฉี่ยวชนเวลาขับรถบ่อยๆอันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรามองกระจกข้างๆไม่เห็นแล้วเพราะลานสายตาฝั่งด้านข้างมันเสียไปอย่างเงี้ยเราก็เจอค่ะแต่ส่วนใหญ่เลยแบบ 8-90% คือคนไข้ไม่มีอาการเลยใช
ค่ะ
่
แล้ววิธีการสังเกตพอจะมีให้สังเกตบ้างไหมคะว่าเราอาจจะเป็นต้อหินแล้วแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะจริงๆการสังเกตค่อนข้างยากเพราะว่ามันไม่มีอาการแม้แต่การมาตรวจที่โรงพยาบาลมาพบจักษุแพทย์การตรวจด้วยการส่องกล้องธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะบางทียังวินิจฉัยต้อหินไม่ได้เลยเราจึงต้องอาศัยเครื่องมือพิเศษในการตรวจทั้งเครื่องสแกนจอประสาทตาเครื่องตรวจลานสายตาซึ่งทางโรงพยาบาลวชิระเนี่ยเรามีเครื่องมือในการตรวจต้อหินครบถ้วนเพราะฉะนั้นคนไข้สามารถเข้ามาตรวจได้ถ้าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงก็คือทุกคนที่อายุเกิน 35เนี่ยค่ะถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดต้อหินได้ต้อหินจะมาค่อนข้างมาได้เร็วกว่าต้อกระจกในคนที่มีความเสี่ยงเช่นคนไข้ที่มีกรรมพันธุ์มีอะไรแบบนี้ค่ะก็แนะนำว่ายิ่งควรจะต้องมาตรวจค่ะ
ค่ะแล้ววิธีการรักษาต้อหินนี่มีวิธีไหนบ้างคะ
โดยปกติลำดับการรักษาเนี่ยของต้อหินจะเริ่มจากการใช้ยา มีการทำเลเซอร์ มีการผ่าตัด จริงๆต้อหินมีหลายชนิด ทั้งต้อหินมุมเปิด ต้อหินมุมปิด เมื่อตรวจแล้วรู้ระดับ ของต้อหินว่าเป็นต้อหินระดับน้อยกลางมาก แล้วก็รู้ระดับว่า ต้อหินชนิดที่เป็นชนิดมุมเปิดหรือมุมปิด จักษุแพทย์จะเลือกการรักษาที่เหมาะสมสำหรับต้อหินแต่ละชนิดอีกครั้งหนึ่ง แต่โดยหลักๆเนี่ยเราก็จะเริ่มจากยาหยอดตา ถ้าเราเป็นไม่เยอะบางทีหยอดแค่วันละ1หยดอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถคุมต้อหินคุมการมองเห็นของคนไข้ได้ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เพียงแต่ว่าตัวโรคมันก็จะไม่ได้หายขาดถาวร ก็คล้ายๆกับเราเป็นเบาหวานความดันเราก็คุมโรคกันไปนะคะ ถ้า ต้อหินบางชนิดหรือต้อหิน ในบางระดับอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะเลือกเลเซอร์ให้คนไข้ ก็จะเป็นเลเซอร์สำหรับควบคุมความดันตาระบายน้ำในตาได้ แต่ถ้าคนไข้ไม่ตอบสนองต่อยาหรือเลเซอร์เลย อันเนี้ยก็จะไปถึง
ค่ะ
step ที่เราจะต้องผ่าตัดกันค่ะ ซึ่งการผ่าตัดเนี่ยก็จะมีหลายแบบเช่นเดียวกัน โดยหลักๆก็คือเป็นการระบายน้ำข้างในลูกตาที่เป็นความดันตาเนี่ยค่ะ ให้มันออกไปที่ตรงเยื่อบุตา ก็คือเหมือนระบายความดันข้างในลูกตาไป
ค่ะ
การระบายน้ำเนี่ยมีทั้งการทำทางระบายน้ำ การวางท่อ ท่อเล็กท่อใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะปัจจุบันก็จะมีวิธีการให้เลือกมากมายเลยค่ะ
อืมค่ะแล้วถ้าทำการรักษาแล้วมีสิทธิ์หายขาดไหมคะ
ค่ะ ต่อให้เราทำผ่าตัดไปแล้วก็ตามค่ะ ต้อหินเนี่ยเมื่อเป็นแล้วเป็นเลยไม่มีวันหายขาด เราอาจจะคุมโรคได้ อาจจะไม่ต้องมาพบจักษุแพทย์ถี่ๆมากันปีละครั้งสองครั้ง แต่เราก็อาจจะยังต้องตรวจติดตามสม่ำเสมอ เพราะมันมีโอกาสกลับมาเป็นภัยเงียบที่จะคุกคามการมองเห็นของเราได้ทุกเมื่อเลยค่ะ
แล้วในการรักษาหลังจากที่รักษาโรคต้อหินไปแล้วค่ะ
ค่ะ
สามารถกลับบ้านได้ในวันถัดไปเลยไหมคะหรือว่าต้องนอนโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัว
ส่วนใหญ่ถ้าผ่าตัดต้อหินนะคะ เราจะให้นอนโรงพยาบาล1คืน ถ้าของทางโรงพยาบาล เพื่อดูแลแผล เพราะว่าแผลอันนี้จะค่อนข้างใหญ่กว่าแผลต้อกระจก การผ่าตัดมีความซับซ้อนมากกว่า แต่ว่าหลังกลับไปก็จะมีการดูแลแผลคล้ายๆกับตัวต้อกระจกเลย ก็คือการรักษาความสะอาด การใส่ที่ครอบตา ระวังไม่กระทบกระแทกไม่ขยี้ตา แล้วก็ไม่ให้มีการเบ่งอะไรแรงๆค่ะ เพราะว่าจะทำให้แผลของเราแยก อันนี้ก็จะใช้เวลารักษาหายประมาณ1เดือน ตัวแผลของต้อหินจะมีขนาดใหญ่กว่า ส่วนใหญ่จะมีการเย็บ มีการตัดไหมตามมา ก็จะเป็นแผลที่สลับซับซ้อนกว่าการทำผ่าตัดต้อกระจกค่ะ
ขั้นตอนในการผ่าตัดต้อหินนะคะใช้ระยะเวลานานกว่าต้อกระจกไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ส่วนใหญ่การผ่าตัดตาก็จะไม่ได้นานมากค่ะ
อืมค่ะอยากให้คุณหมอแนะนำแนะนำอะค่ะคุณหมอสำหรับผู้ป่วยอะค่ะที่แบบสงสัยว่าเราจะเป็นต้อหินหรือเปล่าหรือว่ามีอาการอื่นๆแต่ไม่แน่ใจอะค่ะอยากให้คุณหมอแนะนำอะค่ะว่าให้มาตรวจดีกว่าประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ ไม่ค่อยน่ากลัว <laughs> อ๋อโทษ ค่ะ จริงๆ ต้อหินเนี่ยด้วยความที่มันเจอได้อายุเร็วกว่าต้อกระจกด้วยซ้ำเนาะ คือต้อกระจกเนี่ยถ้าเราอายุ 50-60 อ่ะมันก็จะเริ่มมีการเสื่อมสภาพเกิดเป็นต้อกระจก แต่ต้อหินถ้าเราอายุเกิน 35 ปี จริงๆแนะนำให้ตรวจสุขภาพตาปีละ1ครั้งค่ะ หรือยิ่งถ้ามีประวัติครอบครัวมีความเสี่ยงต่างๆ เคยมีโรคตามาก่อน เคยมีอุบัติเหตุที่ตามาก่อน อันเนี้ยก็ยิ่งแนะนำให้มาตรวจต้อหินเร็วขึ้น เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเรามีอาการต้อหินหรือยัง ถ้าเราไม่อาศัยการตรวจจากเครื่องมือต่างๆของจักษุแพทย์แล้วถ้ามันเป็นแล้วเนี่ยเราไม่สามารถเอาคืนได้ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดหรือใช้ยามันเป็นได้เพียงการควบคุมโรคการชะลอโรค เพราะฉะนั้นเจอเร็วรักษาเร็วเราก็จะเก็บการมองเห็นไว้ได้ค่ะ
ค่ะในการรักษาต้อหินนะคะสุดท้ายถ้าประชาชนอยากมารักษานี่ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ทางคลินิกต้อหินนะคะ ก็คือทางคลินิกจักษุของวชิระพยาบาลจะอยู่ที่บริเวณชั้น 5 ค่ะ อาคารทีปังกรนะคะ แล้วก็จะเปิดในเวลาราชการวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ แล้วก็จะมีคลินิกนอกเวลาตอนเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์ถึงประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ 8 โมงถึงเที่ยงค่ะ
กลับมาพบกับแพรและรายการสุขใจวัยเก๋าได้ใหม่ทุกวันอังคารเวลา บ่ายโมงครึ่ง ทางททบ.5 ดูช่อง 5 กฎหมายเลข 5 ค่ะ และยังสามารถรับชมได้ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทุกแพลตฟอร์มนะคะ ทั้ง Facebook YouTube Instagram Twitter TikTok และเว็บไซต์ thaitv5hd.com ค่ะ วันนี้แพนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ